ครับสุขสสดีเจริญพรนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่วัด ต่งสี่นะครับ วัดต่งสี่เนาะก็เราวันนี้มาแล้วก็มา นมัสการเนาะที่วัดต่งสี่นะวัดต่งสี่นี้เป็นวัดของ เป็นหมู่บ้านเป็นวัดของหมู่บ้านของต่งสี่แล้วก็ในต่งสี่เนี่ยจะมีน้องโยมทิพย์โยมหอมฟอง หรือว่าน้องทิพย์น้องหอมฟอง น้องหองนวลอย่างเงี้ยที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับอยู่ในบ้านต่งสี่นี้นะครับ ก็วันนี้เราก็มาเยี่ยมวัดนะก็มีตรงหน้าวัดนี้ก็จะมีขายของขายเป็นแบบข้าวแรมฟืนข้าวซอยน้อยอะไรเนี้ยขายของอะไรเงี้ยเป็นน้ำหวานนะอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเด็กๆเนาะเด็กๆอย่างเงี้ยก็อยู่ตรงนี้เยอะเลยเมื่อกี้ก็ไปดูแล้วก็เด็กๆน่ารักมากเล่นกีฬาอะไรกัน ก็ซื้อลูกอมซื้ออะไรแบบนี้นะก็แจกเด็กไปแล้วนะครับ แต่ว่าใน YouTube เราไม่สามารถที่จะเอาลง ได้ขนาดนั้นต้องไปดูก่อนนะว่าจะทำได้ไหมก็เมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะก็แต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าอะไรหรอกนะ ก็ แจกเด็กไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราจะ พาไปดูข้างในนะไปนมัสการ เมื่อกี้ก็ ในวัดต่งสี่นี้นะครับ มี เจ้าครูบานะเจ้าครูบาเป็นเจ้าอาวาสนะเจ้าครูบานี่เป็นสมณศักดิ์นะเป็นศักดิ์ครูบานะครับ ก็รองจากสมเด็จยธรรมนะครับ ก็เป็นครูบาเนาะครูบาท่านนี้นะครับ ก็เป็นญาติของน้องหอมฟองนะน้องหอมฟองนี่เป็นหลานของครูบา ก็ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผู้หญิงอ่ะเป็นพี่สาวของครูบา พี่สาวของครูบาเนี่ยก็มีลูกเป็นลุงเป็นพ่อเป็นอะไรของหอมฟองอีกทีหนึ่งก็เป็นหอมฟองเนี่ยก็เป็นหลานนั่นเองครับ เป็นหลานของครูบาเนาะเพราะฉะนั้นหอมฟองกับน้องทิพย์เขาก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็หอมฟองเป็นหลานของครูบาที่เป็นเจ้าวาดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี้ โอ้โห นี้เป็นภาษา ขืนนะตรงนี้เป็นภาษาไทยเหนือ แล้วก็ตรงนี้เป็นภาษาขืน ภาษาขืนเขียนว่า ประตูนี้ศรัทธานายพัฒภริยานางจัน พร้อมด้วยลูกพร้อมด้วยครอบครัวอย่างเงี้ยถวายตาลถวายอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็มีชื่อภาษาตรงกลางเป็นภาษาไทยขืน วัดต่งสี่นี้นะครับ แล้วก็ปีพศที่ทำก็ทำปี 2008 นี่ 2020 ก็ผ่านมา 2 ปีนั่นเอง เพิ่งทำใหม่ๆนะเพิ่ง 2 ปี นะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาษาพม่าเนาะ มีศิวลีด้วยนะครับศิวลีเกี่ยวพระศิวลีเกี่ยวกับมาการไม่อดไม่จนนะมีกินมีใช้นะเพราะฉะนั้นการทำศิวลีข้างบนนี่สวยงามมากเนาะเดี๋ยวก็ดีนะ เราดูย้อนกลับนะ ดูย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่ง ย้อนกลับข้างบนอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ตรงนี้ตรงซ้ายมือสุดนี้เป็นภาษาไทยใหญ่นะ เขียนว่าวัดต้องสี่นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นภาษาไตขืนนะวัดต้องสี่นะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษวัดต้องสี่ จากนั้นก็ <laughs> ชัดเลยภาษาไทยเป็นภาษาไทยนะชื่อว่าวัดโต้งสี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ข้างในเนาะ ก็ในวัดก็จะมีประมาณแบบนี้เนาะเป็นศาลาเป็นอะไรแล้วก็มี ผมชอบต้นไม้นะครับชอบต้นไม้แล้วชอบผักชอบอะไรอย่างนี้ก็จะมีมะพร้าวเนาะ มีมะพร้าวมีต้นมัน มีหลายหลายหลายอย่างเนาะหลายหลายอย่างเลย นี่ก็จะมี <coughs> นี่เป็นกุฏิเนาะ นี่เป็นกุฏิแล้วก็สำหรับที่จำวัดของสามเณรนะครับแล้วก็พระภิกษุนะบางส่วนเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ตอนกลางคืนเนาะอัตโนมัติแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้ว ครับก็เมื่อกี้เจอเจ้าครูบาแล้วนะกราบท่านเจ้าครูบาเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตท่านครูบาถ่ายนะถ่ายคลิปเนาะในวัดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็น โคมนะครับเป็นโคมตรงนี้ในเป็น ประเพณีของเชียงตุงนะ เป็นประเพณีของเชียงตุงในการทำนะโดยปกติแล้วจะต้องเป็นไม้ไผ่นะครับโดยปกติเนี่ยจะเป็นไม้ไผ่แต่ว่า ตรงนี้เนี่ย เขาทำเหล็กเอาเหล็กทำนะคือทำแล้วไม่คิด จะรื้อจะอะไรเลยก็คือติดตั้งเป็นประจำไปเลยนะครับอันนี้ก็อยู่แบบโหเป็น 20-30 ปีอะอยู่ได้แบบนานๆไปเลยอะครับ ถ้าไม่มีใครยุ่งเพิ่มอาจจะเป็น100 ปีก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม้ไผ่เนี่ยประมาณ2 ปี 3 ปีนั้นก็จะพังไปแล้วนะก็อันนี้คงจะมีศรัทธาถวายมีป้ายมีอะไรอยู่เนาะแล้วก็มีตุงนี้ก็เกี่ยวกับการสะเดาะเคราะห์กรรมเป็นเกี่ยวกับ เคราะห์กรรมที่ไม่ดีไม่อะไรทั้งหลายเนี่ยก็ให้มันหายไปอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เกี่ยวกับตุงเนาะ ส่วนนี้ก็เป็น ทางเข้าวิหารเลยนะครับจากทางเข้าวิหารอย่างนี้มา อย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ทางเดินเข้ามา เดินมาเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเข้าไปในวิหาร อันนี้ก็เป็นกุฏิเนาะกุฏิที่กำลังสร้างใหม่เนาะสร้างใหม่ก็ ใครมีศรัทธาอยากถวายก็ติดต่อทาง ตรงสี่น้องหอมฟองแล้วก็น้องทิพย์เขาก็น่าจะได้อยู่เนาะติดต่อเลยนะครับก็ทำบุญได้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นโบสถ์นะฝั่งนู้นก็เป็นกุฏิเนาะกุฏิฝั่งนี้ส่วนตัวตรงเนี้ยเป็นโบสถ์เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาคเหนือเนี่ยโดยเฉพาะเชียงตุงเนี่ยอย่างว่าเนาะ จะมีอยู่2อย่างมีโบสถ์กับพระวิหารแต่ในกรุงเทพเนี่ยมีแค่คำว่าโบสถ์นะมีคำว่าโบสถ์ใช้รวมกันเลยจะอุปสมบทหรือจะใช้กิจกรรมอะไรก็ใช้โบสถ์คือพระวิหารอย่างเดียวแต่ว่าในเชียงตุงเนี่ยมันจะมีพระอุโบสถนะพระอุโบสถหรืออุโบสถนี่นะครับโบสถ์นี้เอาไว้ใช้พิธีกรรมสำคัญในทางพุทธศาสนาส่วนพระวิหารเนี่ยใช้เป็นพิธีทั่วไปนะครับทีนี้เราจะเข้าไปดูในพระวิหารเนาะเจริญพรตามมาเนาะ อันนี้เป็นปีที่ สร้างพระวิหารนะครับ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2550 2552 หรอ 2552 ก็ผ่านมาไม่นานนี่ครับ ใช่ ปีเพิ่งสร้างวัดพระวิหารนี้ขึ้นมานะครับเมื่อปีพ.ศ. 2552 ปีพ.ศ. ของไทยใหญ่นะครับ1เหง3ปาก70ตอนนี้82ผ่านมาแค่12ปีนะครับในการสร้างวิหารมาแค่12ปีเนาะ ตรงนี้ก็จะมี โอ้ตรงนี้มีค้องนะครับค้องนี้ มีเจ้าภาพถวายเนาะ มีเจ้าภาพถวาย ก็ตี นะครับอันนี้ก็มีกองใจหรือว่ากองชัยนั่นเองครับ กองชัยนะครับ เนาะ ตรงนี้ โอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจเนาะ นี่ก็เป็น <laughs> ก็ดูเองนะก็เป็น พญานาคแปลงกายขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นนาคแปลงกายขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นพญานาคนะพญานาคแบบนี้ประวัติเนี่ยนะครับอยู่ที่หนองบัวพระเจ้าหลวงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยนะครับก็เป็นประวัติที่น่าสนใจเนาะอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงนะถ้าหากว่าท่านไหนสนใจเกี่ยวกับประวัติในการแปลงกาย พญานาคแบบนี้นะที่หนองบัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ท่านก็เสด็จไปนะพร้อมกับ พระราชินีอลิซาเบธของอังกฤษนะครับท่านเสด็จไปในหนองบัวนะเป็นหนองที่สำคัญอยู่นะเป็นเกี่ยวกับพญานาคแปลงกายอย่างนี้นะครับขึ้นมา ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นที่เรียนหนังสือ หรือเป็นอะไรมีโต๊ะมีอะไรด้วยเนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็น รูปภาพของหน้าประตูเนาะเป็นประตูที่สวยงามมากเลยเนาะ งามมากเลย ก็ตรงนี้เราก็อยู่ในวัดของวัดต้งสี่นะครับเดี๋ยวเราจะไป นมัสการองค์ พระประธานนะครับ นี่ก็ ดูจากข้างบนก็มีการติดไฟติดอะไรด้วยเนาะ ในแต่ละวัดของในเชียงตุงเนี่ยก็ จะมีตุงอาจจะมีตุงมีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็มีพัดลมในช่วงหน้าร้อนเนาะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพัดลมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับโอ้ยใครเปิดพัดลมนี่คือ ฆ่ากันชัดๆเลยนะครับเพราะว่าอากาศที่เชียงตุงนี่หนาวครับ หนาวเปิดพัดลมตอนนี้ตายเงียบๆเลยนะครับไม่ไหว นี่ก็เป็นเสา ในเสาเนี่ยก็จะเป็น มีในการ แบบนี้เนี่ยเขาจะมีการแกะสลักนะแกะสลักเป็นกระดาษที่แผ่นแข็งๆเขาก็จะเอามาทาบเอาไว้แบบนี้แล้วก็จะมีร่องใช่ไหมแล้วก็เอาสีเนี่ยฉีดไม่ฉีดก็คือเอาสีเนี่ยชุบเอาเนี่ยผู้กันชุบสีแล้วก็ทาทาทาแล้วก็สีที่มันมีการแกะสลักเอาไว้มันก็จะตกลงไปแบบนี้แล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างก็มีกลีบดอกบัว ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแม่นางธรณีแม่นางธรณีนี้อธิบายไปคลิปก่อนนะครับที่จะไปวัดบ้านหุ้มหรือวัดกู่คำนะแม่นางธรณีนี้ขึ้นมาเป็นพยานให้แก่พ่อเจ้าตอนที่พญามารเข้ามาที่จะมาแย่งบัลลังก์พ่อเจ้าเพื่อ ให้พ่อเจ้าไม่เพื่อทำลายสติ ไม่ให้พ่อเจ้าเนี่ยบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ไม่ให้เป็นเพื่อไม่ให้พ่อเจ้าเนี่ยได้บรรลุเป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับก็พยายามสู้จนแพ้แล้วก็ออกอุบายในการบอกว่าบัลลังก์นี้เป็นของพญามารแล้วก็บอกว่าลูกน้องของเราเป็นพยานได้เนี่ยสุดท้ายก็แม่นางธรณีก็ขึ้นมาเป็นพยานเนาะบอกว่าบัลลังก์นี้ของพระเจ้าเนี่ยแล้วก็ลูบ เส้นผมเนี่ย น้ำก็ไหลลงไปท่วมพญามารทั้งหลายนั่นเองนะเป็นแบบย่อๆแล้วกันฉบับที่เต็มก็ไปดูในคลิปเก่าที่ไปถ่าย วัดบ้านหุ้มแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นบาตร ทองเหลืองนะครับบาตรทองเหลืองเนาะ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปเนาะหลายๆอย่างทีนี้เราก็จะนมัสการ พระประธานก่อนนะครับ อันนี้ นี่ก็เหมือนกับโต๊ะหมู่บูชานั่นแหละครับเป็นโต๊ะหมู่บูชาแบบเชียงตุงในการรูปทรงรูปแบบไม่เหมือนกันเนาะตรงนี้ก็เป็นแบบ เป็นไม้แกะสลักได้สวยงามเนาะ นี่ก็เป็นนาฬิกาในเมืองเชียงตุงนิยมมีนาฬิกาไว้ตรงหน้าองค์พระประธานแบบนี้เนาะ แล้วก็มีการ ถ้ามันเนี่ยมันหย่อนสุดแล้วก็จะมีการชัก สลิงเชือกนะเหล็กนะขึ้นมาขึง มันไม่มีไฟไม่มีอะไรนะ ไม่มีไฟไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้ถ่านอะไรทั้งสิ้นใช้เหล็กนี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผู้ จด บุญและบาปของมนุษย์ชนเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น หอธรรมเนาะ เป็นหอธรรมแล้วก็มีโอ้โห ตุง <laughs> ฟิลิปส์ นี่ก็เป็นหอธรรมเป็นอะไรอันนี้ก็เป็นแท่นสงฆ์นะเอาไว้ให้พระสงฆ์นั่งอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่างนี้เลย นะครับ ในพระวิหารนี่ก็มีแบบนี้นะ นี่ อ๋อ อันนี้แปลกนะนี่เป็นตาลปัตรของเชียงตุงนะครับใครยังไม่เคยเห็นเนาะ พัดเป็นพัดหรือเป็นตาลปัตรของเชียงตุงในประเทศไทยก็จะเป็นจับสามารถยกไปไหนมาไหนใช่ไหมแต่ของเชียงตุงจะใช้แบบนี้นะครับเอาไปตั้งหน้าพระนะ ส่วนนี้เป็น พานนะครับคลาสสิกมาก คลาสสิกมาก นี่ครับก็มีอะไรน่าสนใจนะครับนี่เป็นประตูนะครับเป็นประตูวัดแบบโบราณนะครับนี่โบราณมากเลยนะครับ ก็นี่เป็นประตูแบบโบราณมากเนาะเราเห็นไหม <laughs> มีความสูงคือ ตัวเนี้ยคือถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือต้องสร้างใหญ่ใช่ไหมรถเข้าออกได้แต่ คนโบราณนี่ก็คือแค่นี้ แค่นี้สำหรับเดินเข้าออกอย่างนี้อย่างเดียวก็เปิดเอาไว้ ให้ผู้คนเข้าออก เป็นประตูที่แบบคลาสสิกมากนะครับเล็กๆแบบนี้กระทัดรัดมากเลย เห็นไหม นี่เดี๋ยวพาไปดูอะไรที่มันน่าสนใจมากเลยนะครับ นี่ คืออะไรเอ่ย นี่คือไม้กวาดนั่นเองนะครับ ไม้กวาด ไม้กวาดมันแปลกตรงไหนไม้กวาดแปลกครับ แปลกตรงที่ว่าไอ้นี่แหละครับแปลกตรงนี้แหละ แปลกตรงที่ว่าเอาหญ้ามาทำเป็นไม้กวาดครับไม่เคยเห็นเลย เมื่อก่อนเนี่ยโดยปกติเนี่ยที่ทางวัดที่อื่นๆเนี่ยมันหญ้าแบบนี้มันจะขึ้นไปทุกที่เลยแล้วก็เป็นหญ้าที่มันเหนียวมากมันเหนียวจริงๆนะครับเนี่ยมันเหนียวมากๆเลย แล้วก็มันโอ้โหมันเหนียวมากแล้วก็ออกตรงไหนเนี่ยเวลาไปเอามีดเอาอะไรไปตัดเนี่ยตัดยากมากนะครับแล้วก็เป็นหญ้าที่รกรุงรังมากแต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาเอามาทำเป็นไม้กวาดได้ด้วยโอ้โหนี่เป็นไอเดียที่สุดยอดมากนะครับโหเป็นไม้กวาดได้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยดูดิเป็นหญ้าจริงๆนะเป็นหญ้านะเนี่ยเหอะ เห็นไหม เห็นไหม นี่เลยเห็นไหมแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหม ต้นหญ้ามีดอกมีอะไรเป็นหญ้าจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แค่มีแค่อันเดียวมีเยอะเลยนี่เห็นไหมใช่หมดเลยนี่ก็เป็นหญ้าหญ้าหมดเลยเห็นไหม หญ้าทั้งหมดเลยสุดยอดมากเลยนะครับสุดยอดมากแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกแบบหนึ่งครับ นี่นะครับ เป็นอะไรเอ่ยเป็นอะไรเอ่ยตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นอะไรเอ่ยนะครับให้ทายดู เฉลยแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสัญญาณ ระฆัง ก็คือเป็นตีแรงของว่าแรงนั่นเองแรง สำหรับเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เวลาเข้าเรียนนั่นเองนักเรียนมีนักเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะตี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 อย่างเงี้ยให้มันมีเสียงแล้วก็มันดังก็นักเรียนเขาก็จะมาเข้าแถวแล้วก็เข้าเรียนอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นสัญญาณเข้าเรียนนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรเอ่ยก็เป็นล้อของรถนะครับเป็นรถอาจจะเป็นรถอีแตนหรือรถอะไรสักอย่างนะครับก็มันหมดอายุขัยของการทำงานของรถละก็เราก็เอามาทำแบบนี้ต่อนะครับนี่ครับเป็นของรถเนาะดูดิมันมีรูมีอะไรมีน็อตมีรูน็อตมีอะไรอยู่แล้วก็มาแขวนตรงนี้แล้วก็เอาไว้ตีสัญญาณเข้าเรียนนั่นเองนะครับ สุดยอดไหมครับ นี่นะครับก็ตรงนี้ คืออะไรเอ่ยตรงนี้เป็นที่จุดธูปเทียนนะครับก็เป็นเทียนแต่ในเมืองเชียงตุงไม่นิยมใช้ธูปเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะเป็นเทียนเนาะเทียนกับจ้อ ตุงอะไรเงี้ยเป็นดอกไม้อย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นหลักๆก็จะเป็นเทียนเนาะเพราะฉะนั้นเทียนก็ ปัจจุบันก็ไม่ค่อยนิยมให้จุดข้างในเท่าไหร่นะแต่ก็ยังจุดอยู่แต่ก็อย่าให้มาจุดข้างนอกนะตรงนี้ก็เป็นที่จุดธูปจุดเทียนเนาะจุดจนแบบดำเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ ตรงนี้แปลกมากนะครับ ลองสังเกตดูนะ นี่คือเท้าทั้งสี่คือเต้าทั้งสี่นั่นเองนะครับ จะมีทั้งหมด5นะ1 2 3 4 5คือเท้าทั้ง4ที่ถวายของให้แก่เท้าทั้ง4นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางเชียงตุงหรือในภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเชียงตุงเนี่ยจะนิยมมากนะครับในการทำเท้าทั้ง4โดยปกติเนี่ยจะต้องเป็นต้นกล้วยนะแล้วก็เอามาทำรูปทรงแบบนี้แล้วก็ไม้ปักนะครับ แต่ตรงนี้แปลกจริงๆก็เอาใช้เหล็กใช้อะไรนะครับ ในการตรงนี้ทำแล้วก็ตอนที่จะทำพิธีเนี่ยก็จะมี ขนมมีเทียนมีธูปมีเทียนมีนั่นมีนี่นะครับ แล้วก็เอาทำพิธีด้วยการให้มัคคนายกเป็นผู้ทำพิธีนะครับ แล้วก็ปักไว้เพื่อจะป้องกัน พูดผีปีศาจสิ่งที่ไม่ดีไม่งามข้อกรรมสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายออกไปนั่นเองครับให้เท้าทั้งสี่เนี่ยเป็นผู้ดูแลปกป้องรักษานั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้เป็นเจดีย์ในวัดโต้งสี่นะเพราะฉะนั้นวัดโต้งสี่ก็เป็นหมู่บ้านของโยมทิพย์โยมหอมฟองหรือว่าน้องทิพย์น้องหอมฟองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเจดีย์เนาะก็ วัดนี้มีทั้งหมดมีพระสงฆ์อยู่3รูป มีสามเณรอยู่11นะครับ มีเจ้าวาดเป็นครูบา แล้วก็มีพระ2เป็นพระลูกวัด2แล้วก็มีเณรก็คือ11นั่นเองนะครับ อยู่วัดโต้งสี่เนาะเพราะฉะนั้นก็ ขอลาไปด้วยนี้แล้วนะครับ สุขสวัสดีเจริญพรนะครับ